สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุขุสุขคนจ้า มื้อนี้นะคะ เราจะมาทำยำ โอ้มันเป็นยำ เป็นตำ เป็นตำร่วม ตำร่วม <laughs> อย่างนี่อย่างกับใส่วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีตำมั่ว
ตำมั่ว
ผัดดอกพี่น้องลวกแล้วได้นี่ลวกแล้วมาเสียตากล้องซิมเบิ้ง ตากล้องซิม
เห็นกับตา
เป็นยังไงเยี่ยมปะ
คือบ่มีเสียง
ครับ
ยกนิ้วมาใส่กล้องดู ว่าเห็นปะ มาบังพริกครับพี่น้องมาบังพริกมาบังพริก
ปาด
อันเมื่อคืนนี่ก็มี
ขาวๆผงชูรส
น้ำตาล หน่อยคนหยาดเลยคุณไปเบิ้งถ้านั้นมันลวกอีหยังแน่ไปเบิ้ง
ลวกสั้นนี่
ยำซันนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้วมันแล้วแล้ว
โอ้สามรส
ก็มาซอยสิได้หมองซอยนะ
มันเป็นลอกน้ำแข็ง มีปลาหมึกมีใส่พี่น้อง ใส่ตัน เดี๋ยวนี้เขาตำพริกก่อน เดี๋ยวจะมาปรุงให้พี่น้องดูสดๆเลยนะคะว่า ตำของร้านเขา
กินนี่แล้ว
เอาพี่มาหมวยเอามาไปใส่
นี่ใส่น้ำกันแล้วเนี่ยใส่แล้ว
น้ำไม่เป็นน้ำ
อืม
เพราะอะไรตำแหลกแล้วมันเผ็ด
บอกว่าบางหน่วยมันกับท่านได้แหลกนะ
บอลสามรสตำส้ม
คือมันอย่ามาไก่เด้อซันนี่
อู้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 โบราณสิพุ่งมันสิพุ่งเซ็ตไปละ
ซันนี่ซันนี่แผนกจอบตัวที่
คือน้ำลายเนาะอย่า
พอละมั้งแม่ปะนี่
พอแล้วนะคะเบิ้งพี่น้อง
เขาไม่แล้วเนาะ
พี่น้องเบิ้ง
ไม่หมวย
จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำมะขามลงไปเฮ็ดที่ยังตำสมทุกอย่างเลยพี่น้อง ทำเหมือนตำส้มตำเลย ใส่จากสอง
ใส่เอา
ทัพพี
บ่
สองทัพพีแล้วก็ มะนาวนะคะ ไม่อยากทำน้ำตาลกับผงชูรสเขาใส่ไปแล้วนะพี่น้องเขาก็สามารถเปิดเผยปริมาณได้ ย่านพี่น้องย่าน
เดี๋ยวมันออกมา
มะนาวนะคะเขาจะใส่ลงไปจากสองหน่วย
เออ
ใส่เยอะๆจะตำมันจะโปกได้ไหม
ว่าดีหลาย ดีหลายกี่ มากหลายกี่นี่
เขาใส่ลงไปสองหน่วยได้พี่น้องเนาะ
มากหลายเลยเดี๋ยวคนเที่ยวกับฟังอ่ะ
ที่จริงกับว่ากินหรอ
นี่
ผสมพริกนั่นไปน่ะ
ผสมละ
โอ้เด็ดได้น่ะ
มากหลาย
พริกปลอม
ใส่นี่นะคะ บะเขือเทศบะใส่เนาะ
30 บาทครับ
ไปเก็บตังค์กับคุณหมอกันไปเก็บตังค์กับลูกค้ากันยาไปเลยถือกล่องยาไปเลย ไปเก็บตังค์ก่อนนะคะ
เอาวิ่งเลี้ยวไปเอารถไป
ไปย่าไปเลยลูก
แม่ไปเอาเลยแม่
หนูย่าไป
ไปเอารถ
เอา
จุ๊บ
เนี่ยถ้าประเดี๋ยว
ว้าย
ครับ
นั่นนี่เดี๋ยว
วิทยา
เอาขึ้นอีกเดี๋ยว
จ้า
พ่ออยู่อยู่ได้ครับ งานเล่นกับพ่ออยู่อยู่ มันเหมือนมันล่มหอนมันก็ล่มมันก็ลวงด้วยนะ
โลกมันลวงดีให้
มาเร็ว
พี่น้องเบิ้ง ใส่ไปเคี้ยวๆน้ำจากหน่อยนะ พี่น้องเบิ้ง
เจ๊เกี้ยกับใส่ตัวเนาะ
สองหน่วยเลย
ใส่สองหน่วยนะ
บอ ปกติบ่กินจ้ะ
ปกติบ่กินละจะใส่คือเก่า ปกติน้องผู้กินมะเขือเทศบ่
ขึ้นแดงเขาแดง
มันกินไม่ใช่หลายเลย
ใส่สองหน่วยใส่สองหน่วย
ได้เพราะมันอ้วน
แต่จะตีด้วยเหรอก็จอมเลย
ใส่สองหน่วยเนี่ย
โอ้แม่งว่าตอมแม่งเป็น
เดี๋ยว เราจะทำการชิมนะคะ ชิมกันนะพี่น้อง
เอาใส่อีกใส่เครื่องปรุงสองเท่า
ฮะ
ปลาแดกกับสองเท่าปลาแดกกับสี่ซ้อน
อันนี้ใส่สามซ้อน ใส่ปลาแดกกับซ้อนกัน
ยังปรุงเพิ่มเป็นสองเท่าเพราะว่ามันเยอะ
น้ำปลาร้าฉ่ำๆพี่น้องเลย อยากให้กล้องพี่น้องนี่มีจอรับกินได้น่ะ ปักนาวสองหน่วย บุ้งลงไปเลย <laughs> นี่ อ่ะซิมอีกจากรอบกันเพราะมันขาดอีกอย่างเดียวนะคะ
เปียกไม่ได้เสียนี่เปียกโอ้ยมาไปเล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์ซุมื้อเลย
นาวสิจังหน่อยกันพี่น้อง นาวสิจังหน่อยกัน
ก็มันเห็นสบาย ไม่แพ้เปิดกระเทียม
เอาของลงถาดเลยเหมือนเขาจะเอาน้ำนี่ราดเอา จัดเรียงลงถาดเลย
โอ้มือเกือบปล่อยมัน
เกียบบุ้งลง
เอาเพียงโล
คือบ่นั่นโลด
ของพ่อของพ่อ
ฮะ
คือบ่ ตำโลด
นัวจะครกเลยติ
เอาสิมันนอกเอียงโดนปะนี่ช่วยเลย
มึง
มันห่อนอยู่แล้ว
ใต้กระดาษมืดตัว
เพราะเราพูดว่าต้องใช้ดอก
มาใส่ฮอทดอกลงไปนะคะเอาเส้นแก้วเขาลวกไปเว้ย
เอานั่นก็มาใส่
มันก็ลวกว่าหันเลย
เอาเพิ่งหยิบกินข้าโคกบ่แนว
นี่
คว้าไปเหมย
นี่อันนึง
เหมยเหมยคว้าไป
นี่
มันใส่โดนไปเลย
ผักชีฝรั่ง
เออเมียนเมียน ขอซิมไปดูซิมไปเนี่ย
เอาที่กันค่ะ
มันเข้าไปเลย
ซิมกันได้พี่น้องค่ะ
เอาว่าเรามันแข็งกันมันลวก
ใส่เปรี้ยวอีกบ่
เจอใส่อีกรส
ให้กดอ่ะ
เออกดในขวดน่ะเพราะว่าบักนาวสามหน่วยละ
น้ำกรดอ่ะไผพ่อใส่น้ำกรด
พอละ
ไปใส่น้ำกรดมะนาวใส่หน่อยหรอมั้ง
สาม
ใส่น้ำกรด
บ่กดมะนาวมันถือเสียบสมองน้าวอีหลีเลย
น้ำเปียง
นี่
เอาใส่เนี่ยบีบไป
ไม่ได้บีบแต่ว่ากันยำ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 ข้างในอยู่
พอแล้ว บ่ทันได้ตำพี่น้องมันเหลืออันนั้นก่อน ปลากระตำก็จะเสียบสิสูเอาเส้นมาหุ้งใส่ในปัง
เอาใส่จังน้อยนะ
เออ
มันสิลวกเส้นมาม่าใส่
บ่เสร็จมาหุงใส่นิดเดียว ใส่นิด
มันจะมาเป็นตำเนาะเอาเส้นมาหุ้งใส่
เออ
เอากระเทียมใส่น้ำบ่
ใส่
เอ้ยพักดอก
ใส่ถั่ว
ตัวจังใส่จังห้อยลูก
บอกว่าใส่ไปแล้ว
เอ้ย
ตัวโคตร
แล้วก็ปลากรอบ
เอาบุญ
นี่เอาใส่น้ำ ตอนนี้ห้อง
ใส่มันตัดดีมัน มันจะไม่กลิ่นนิดนึงไส้
ใส่ปลอมเลย
ใส่เลย
พอ
นี่บ่
เปลี่ยนเลย
เป็นหยังมือเปื้อน
เอากินใส่
ปวดแขน
เหรียญหุงไส้สิมันบัง
แต่ว่าในกล่อง
อันนี้ก็นอกแล้วมั้ย นอกน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องสั้นน้ำออกดี เรียบร้อยค่ะ พี่น้องเบิ้ง
เส้นแก้วว่าตัดติดไม่ใส่เลย
กระหนีบอยู่นิดนึง ไป
จับไปไหม
ใส่ทีเดียวแล้ว
โอ้ใส่ทีเดียวเลยพี่น้อง แม่หล่นครบ
ลองตำดอกคุกเลย
ตำล้อกัน คนที่สัวจะสากเงือดโอ้ยน้อง
เปล่าไร
มันก็มีหัว
พอแล้ว
พอละ ลูกค้ามาแล้ว
คนมาส่งของ
ลูกค้า
เสร็จแล้วค่ะ
พ่อไม่ได้ลูกค้า
รอแม็กละ
พี่น้องเบิ้งเด้อตายแล้วจะนี่ห้องคักห้องเนี่ยห้องดีใจขึ้นมาสิให้เด้อ
ให้แล้ว
มัน
ห้องมันห้องบ่อยู่
ต้องหิวก๋วยเตี๋ยว
มันเกี่ยวทุกบอก
กินเนี่ย
สุก บ่สุกมันเกิดบ่เป็นหยังเพราะว่ามันสุกมาแล้ว
มันบอหรือมาเล่น เหมือนบอก
ป้าถาด
เหมยเธอเอา
ซ้ำมือขึ้นนี่ป่ะเนี่ย
ก็หลายกว่าเออทำนี่ล่ะ
ก็ว่าแบบประมาณนี้ แต่ว่ามันคือมีอันนั้นเมื่อ
จีน
เออตีนไก่
พี่น้องไง
เท้าไก่
ไปเลยจ้าคุณบ้าจัดนั่นแม่
ใส่หัวทั่วดินเตะ
ผู้ใหญ่คนใส่ไอ้ปากกรอบ
ไป ตั้งพุ่นตั้งไว้ศาสตร์
ยายายาพวก
ตั้งไว้ศาสตร์เดี๋ยวมาเอาซอง
เบิ่งสนิทค่ะ
อย่ามาใส่แม่เด้อ อย่ามาใส่แม่เด้อ เอา
มันอยู่นครพนม
แล้วบ้าง เอาใส่กล่อง
เนี่ย
ตั้งกล้องเลย
มันอยู่นครพนมเลยหอนเร็ว
อ่ะ
ตั้งหมู่บ้านเนี่ยแม่ตอนนอนอยู่อุ่น
แม่อะ
อู้ยอ่ะเรีย
ยังนะ
เอากินได้มัน
บร้อยค่ะพี่น้องค่ะเบิ้งเนี่ย
เอาบ่มีซ้อนดิ
อ๋อเปิดประตูเลย
นี่เดสซอมนี่ไหมแม่มาไหม
ผู้เอาซ้อน
หันหน้ามาเลย ไปจะได้เมยอ่ะกิน เมยเป็นแผนกชิม
ก็เป็นแต่เสียบ
ผู้เอาซิมเลย ซิม
ใส่แม่
อืม
มาล่ะ
เป็นไง มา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 
แต่จำมันคือเป็นหัว
มามา
กินเลยไม่อยาก
เอาต้นนี้แบบให้แม่
ไผ่ตันมันก็เป็นแบบ
เป็นไร
เป็นบอตัน
เอา
มันมีใส่
แม่นั่นอันเนี้ยตันตันเอาหมดต้มขึ้นสิเรียกเอาโอ้ตาย
ใส่กวง
งั้นเอาหมูนั่น เอาหมดตัวมาขึ้นนี่
ครับโอ้ผู้ใดหัน
มันอยู่มันตรงล่างเนาะ
ผู้ใดหัน
อืม
นั่นแหละเขาจะเต็มปากเต็มคำ
เพื่อเป็นแผนกหั่นใส่ละ
ลุง
เขาจะเต็มปากเต็มคำ
จนเจียวมันต้อง ย่ำถึงแล้วมันยังแซ่บเนาะ
อร่อย มันอยากปุดปุดดีไหม ย่างอยู่เด้อเครื่องพอจะย่ำมือลูก
แต่บ่พูด
เอาเดี๋ยวนี้เสียงเกี่ยวมันเป็นเคียงคางนี่มันอย่างกัน
อ๋อกินซะนั่นแหละ เอาพี่น้องไปเจ้านี่สักวันนี้คือนี่แหละมันมีลูกค้าเขาก็ให้นั่นให้นี่กิน
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เนี่ยราคาหน้าได้จะเด้อขออนุญาตกินค่ะ กินละ รอไม่ได้แล้ว บ๊ายบาย